สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต สาม ตั้งอยู่ตำบลลุ่มสุ่ม อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี อยู่ห่างจากศูนย์กลางจังหวัดกาญจนบุรีประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร มีพื้นที่โดยรวมประมาณ เก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม ตารางกิโลเมตร โดยมีเขตบริการครอบคลุมพื้นที่ สาม อำเภอประกอบด้วย อำเภอไทรโยค อำเภอทองผาภูมิ และอำเภอสังขละบุรี รวม สิบเจ็ด ตำบล หนึ่งร้อยยี่สิบสอง หมู่บ้าน การปกครองส่วนท้องถิ่นประกอบด้วย เทศบาลตำบล แปด แห่ง และองค์การบริหารส่วนตำบล สิบสาม แห่ง มีอาณาเขตติดต่อดังนี้ ทิศเหนือติดจังหวัดตาก จังหวัดอุทัยธานี และประเทศสหภาพเมียนมา ทิศตะวันออกติดอำเภอศรีสวัสดิ์ ทิศใต้ติดอำเภอเมืองกาญจนบุรี ทิศตะวันตกติดประเทศสหภาพเมียนมา โดยมีทิวเขาตะนาวศรีเป็นแนวเขตแดนระหว่างประเทศ สภาพพื้นที่มีลักษณะเป็นป่าไม้และภูเขา อยู่ในพื้นที่ป่าไม้ของอุทยานแห่งชาติหลายแห่ง เช่น อุทยานแห่งชาติทุ่งใหญ่นเรศวร อุทยานแห่งชาติลำคลองงู อุทยานแห่งชาติไทรโยค จึงมีพื้นที่ราบเป็นส่วนน้อย มีอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ คืออ่างเก็บน้ำเขื่อนวชิราลงกรณ์ อำเภอทองผาภูมิ ทำให้เส้นทางการเดินทางมีลักษณะคดเคี้ยวตามไหล่เขา การสัญจรเป็นไปอย่างยากลำบาก ประกอบกับเป็นพื้นที่ติดกับแนวตะเข็บชายแดน ประเทศสหภาพเมียนมา ส่งผลให้ประชากรวัยเรียนร้อยละ สี่สิบ เป็นเด็กต่างวัฒนธรรม มีความหลากหลายตามกลุ่มชาติพันธุ์ ศาสนา และวัฒนธรรม และส่วนใหญ่ใช้ภาษาถิ่นสื่อสารในชีวิตประจำวัน ในฐานะหน่วยงานบริการจัดการประสานและส่งเสริมการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตระหนักถึงความสำคัญในการสร้างความเข้มแข็ง โดยมุ่งพัฒนาประสิทธิภาพ การบริหารจัดการองค์กรสู่ความเป็นเลิศ ภายใต้การบริหารของนายชัยนนท์นิลพัฒน์ รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต สาม นายยศภักดิ์จรัสสุพัชยา รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต สาม และทีมบริหารองค์กร ดำเนินภารกิจการจัดการศึกษาให้มีความสอดคล้องกับบริบทชุมชน จัดทำแผนพัฒนาองค์กรสู่ความเป็นเลิศ เพื่อใช้เป็นกรอบการพัฒนาประสิทธิภาพ โดยยึดหลักการบริหารจัดการเชิงบูรณาการ ที่มีค่านิยมมุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน บริการฉับไว มีวินัยและความรับผิดชอบ ได้จัดทำแผนพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐานระยะ สี่ ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อดำเนินพันธกิจองค์กรดังนี้ พัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีสมรรถนะ และศักยภาพตามขีดความสามารถแห่งตน มีคุณภาพตามมาตรฐานหลักสูตร มีคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมสนับสนุนประชากรวัยเรียนทุกคน ให้ได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ ส่งเสริมผู้เรียนให้มีคุณธรรมจริยธรรม มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร และค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ สิบ มีทักษะชีวิตที่พร้อมอยู่ในโลกแห่งทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีความสามารถเป็นเลิศทางวิชาการ และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน สร้างสิทธิและโอกาสความเสมอภาค ลดความเหลื่อมล้ำ ให้ผู้เรียนทุกคนได้รับบริการทางการศึกษาอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม เสริมสร้างภาวะผู้นำและมาตรฐานวิชาชีพ ให้กับผู้บริหารข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาให้เป็นมืออาชีพ พัฒนาระบบบริหารการจัดการที่มุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์ โดยเน้นการบูรณาการและการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน โดยมีผลการดำเนินงานรองรับกับนโยบายการจัดการศึกษา ส่งเสริมสนับสนุน การยกระดับคุณภาพการศึกษาผ่านภาคีเครือข่าย พัฒนาคุณภาพการศึกษา รวมทั้งการนิเทศติดตามและพบปะเพื่อนครู เสริมสร้างขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต สาม มีการบริหารจัดการอย่างมีคุณภาพ และเป็นมาตรฐานสากล น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน โดยปฏิบัติงานตามบทบาทและภารกิจในการบริหารจัดการศึกษา บรรลุตามวัตถุประสงค์ และเป้าหมายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา เป็นที่ยอมรับและเป็นแบบอย่างได้ ซึ่งมีผลงานที่ประสบความสำเร็จและภาคภูมิใจคือ ผลการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ หกสิบเก้า ได้รับรางวัลรวมทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบสี่ รายการ ผู้เรียนระดับปฐมวัยและระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีคุณภาพตามหลักสูตร มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาและหลักสูตรปฐมวัย ประชากรในวัยเรียนได้รับสิทธิและโอกาสทางการศึกษาขั้นพื้นฐาน เท่าเทียมกับนักเรียนทุกคนในเขตบริการ ได้เข้าเรียนในระดับประถมศึกษาปีที่หนึ่ง อัตราการเรียนต่อนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบสอง จบป หก เรียนต่อม หนึ่ง ร้อยละร้อย จบม สาม เรียนต่อม สี่ สายสามัญและสายอาชีพร้อยละร้อย จบม หก เรียนจบหลักสูตรร้อยละร้อย เรียนต่อร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดเจ็ดสี่ อัตราการออกกลางคันร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นักเรียนเด็กพิการเรียนร่วมได้รับการดูแลและช่วยเหลือให้ได้รับการศึกษาอย่างเต็มศักยภาพ เด็กด้อยโอกาสได้รับการดูแลช่วยเหลือ เด็กที่มีความสามารถพิเศษได้รับการส่งเสริม ได้แก่ด้านสร้างสรรค์ ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันวาดภาพโดยวัฒนธรรมจังหวัด ด้านกีฬา ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองในระดับชาติ โครงการวิทยุการบินมินิวอลเลย์บอลรุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปีชาย และด้านวิทยาศาสตร์ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับชาติ ในการแข่งขันเครื่องบินพลังงานยางบินนาน ประเภท Professional Class สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต สาม ได้มีกิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากร สถานศึกษา นักเรียน ได้รับโอกาสส่งผลงานจนประสบความสำเร็จเป็นที่ยอมรับ ได้แก่ รางวัลเสมาปปสระดับดีเด่นทั้งสามระดับ ข้าราชการในสังกัดสำนักงานได้รับรางวัลคุรุสดุดี รางวัลพฤหัสบดีประเภทครู ระดับประเทศ นอกจากนี้ข้าราชการในสังกัดยังได้รับการคัดเลือกให้เป็นผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่นทั้งสามประเภท ส่วนสถานศึกษาในสังกัดได้รับรางวัลระดับชาติได้แก่ รางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนต้นแบบสภานักเรียน และโรงเรียนต้นแบบอาหารกลางวัน พวกเรามีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาองค์กรให้เป็นองค์กรแห่งคุณภาพ ที่บูรณาการผสมผสานองค์ความรู้ ประสบการณ์และนวัตกรรม ด้วยความร่วมมือของภาคีพัฒนาการศึกษา รองรับการพัฒนาประเทศ ภายใต้ยุทธศาสตร์เปลี่ยนผ่านประเทศด้วยการปฏิรูปการศึกษา ทั้งนี้เพื่อสร้างโอกาสการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพสำหรับคนไทย ตามเจตนารมณ์ของรัฐบาล มั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน และสามารถจัดการศึกษาได้อย่างเป็นระบบ ดังพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรความว่า งานด้านการศึกษาเป็นงานที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของชาติ เพราะความเจริญและความเสื่อมของชาตินั้นขึ้นอยู่กับการศึกษาของพลเมืองเป็นข้อใหญ่ จึงต้องจัดการศึกษาให้เข้มแข็งยิ่งขึ้น
แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธาน สานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง